เกิดอะไรขึ้นที่ทะเลจีนใต้ จีนสหรัฐจะเปิดศึกรบกันเร็วๆนี้หรือไม่ ความจริงที่เกิดขึ้นในเมือง Kenosha ที่ไม่มีสื่อไหนรายงาน อัปเดต stimulus check 2 ล่าสุด หลัง Mark Meadows จากทำเนียบขาวต่อสายตรงถึง Nancy Pelosi สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต stimulus check 2 ประจำวันที่ 28 สิงหาคมค่ะ ใครเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดปุ่มไลค์ด้านล่างให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องสงครามการรบกันแล้ว ลีก็อยากจะมีคำถามที่ไร้สาระนิดนึงนะคะวันนี้ลีอยากจะถามทุกคนว่าถ้าคุณต้องเป็นทหาร คุณจะเลือกเป็นทหารบก ทหารเรือ หรือว่าทหารอากาศคะ ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะนะคะ สำหรับใครที่กดติดตามช่อง LEE USA Live แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องนะคะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้ง ส่วนใครที่มาใหม่และอยากรับทราบข่าวสารอเมริกา อยากเข้าใจประเทศสหรัฐอเมริกามากขึ้น ก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนะคะ เริ่มแรกเลยวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของชายนิรนามที่เมือง Kenosha นะคะ ที่ลีได้เล่าไปในเมื่อวันก่อน ซึ่งคลิปนั้นก็ถูกลบไปแล้ว เหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวทุกคนก็จะได้ทราบนะคะ วันนี้ลีจะมาขอเล่าเรื่องนี้ใหม่ทั้งหมด เพราะว่าที่รายงานไปครั้งที่แล้ว เป็นข้อมูลที่ลีได้รับที่บิดเบี้ยวจากสื่อ mainstream ของอเมริกานะคะ ซึ่งถ้าใครได้ติดตามข่าว ก็จะรู้สึกว่าเรื่องราวมันไม่ประติดประต่อกันเลย ไม่ make sense เลยว่าทำไมชายคนนี้ถึงต้องออกมายิงผู้คนมากมาย ลีก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันค่ะ หลังจากที่รายงานไป ลีก็ได้ไปค้นคว้าหาวิดีโอที่มีคนไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายบันทึกภาพไว้ในเหตุการณ์จริงๆนะคะ ลีก็ได้ไปดูมาทั้งหมดหลายๆคลิป แล้วก็ได้รับทราบความจริงว่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ไม่เหมือนกับที่สื่อสำนักข่าวต่างๆของอเมริการายงานเลยสักนิดเดียว ก่อนที่จะเข้าเรื่องกัน ลีอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าตอนนี้ในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นที่เมือง Kenosha พอร์ตแลนด์ ชิคาโก หรือว่ามินนีแอโพลิส หลายๆที่หลายๆเมืองก็กำลังมีการประท้วงเรียกร้องสิทธิให้ชาวผิวสีนะคะ บางที่รุนแรงถึงกับขั้นทุบกระจกร้านค้า จุดไฟเผารถ เมืองลุกเป็นเพลิง มีคนมากมายถูกทำร้ายร่างกาย ถูกฆ่าตายเป็นสิบๆแต่ทำไมสื่อถึงไม่รายงานข่าว แต่ทีเด็กชายผิวขาวคนนี้ ยิงคนตาย2คนถึงกับต้องทำรายงานข่าวใหญ่จนเป็น Talk of the Town แล้วก็รวมไปถึงข่าวที่ตำรวจผิวขาวทำร้ายยิงชาวผิวสี7นัด ก็เป็นข่าวใหญ่โตไปทั่วอเมริกา เกริ่นแค่นี้ทุกคนก็จะพอนึกออกแล้วใช่ไหมคะว่า สื่อต้องการให้เรารับรู้อะไร เราไปที่เรื่องของเจคอบเบลกกันก่อนนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเบลกไปที่บ้านของแฟนเก่า ซึ่งเคยมีประวัติว่าเบลกเคยบุกรุกแล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายแฟนเก่า ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือว่าทำร้ายทางเพศนะคะ แฟนเก่าของเบลกเห็นเบลกมาที่บ้าน จึงโทร911แจ้งตำรวจ พอตำรวจมาถึงเห็นว่าเบลกมีหมายจับอยู่ จึงทำการเข้าจับกุมนะคะ ทั้งบอกให้มอบตัว บอกให้หยุด เบลกก็ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น ตำรวจก็เลยใช้เครื่องช็อตไฟฟ้านะคะ จี้เบลก แต่ก็ไม่เป็นผล เบลกล้มลงไป แต่ก็ลุกขึ้นมาใหม่ แล้วก็เดินไปที่รถ SUV แล้วก็เอื้อมตัวไปที่เบาะด้านคนขับนะคะ ซึ่งภายหลังมีรายงานว่าเจอมีดหนึ่งด้ามที่พื้นรถฝั่งคนขับ ที่คาดว่าเบลกน่าจะเปิดประตูเพื่อเอื้อมไปหยิบนะคะ ตำรวจเห็นท่าไม่ดีจึงดึงเสื้อเบลกนะคะ ให้ออกมาจากรถ แต่ก็ดึงไม่ไหว แล้วก็ตัดสินใจยิงนะคะ สถานการณ์แบบนั้นถามว่าตำรวจควรจะทำอะไรคะ เขาบอกให้หยุดก็แล้ว บอกให้ยกมือขึ้นก็แล้ว ไหนจะเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าจี้ไปที่ตัวก็แล้ว ก็ทำอะไรเบลกไม่ได้เลยทั้งสิ้น แล้วเบลกก็มีคดีติดตัวเป็นสิบๆไม่ว่าจะเป็นข้อหาลักทรัพย์ขโมยของ เอาบัตร debit card คนอื่น ไปกดเอาเงินออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาต บุกรุก ทำร้ายร่างกายผู้หญิง ทำร้ายร่างกายทางเพศ รวมไปถึงทำร้ายร่างกายตำรวจจน soft tissue ได้รับบาดเจ็บ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมถึงต้องยิงถึง 7 นัด อันนี้ก็ต้องรอผลของการสืบสวนสอบสวนนะคะ กลับกันถ้าตำรวจจะยิงให้ตายไปเลย ใกล้แค่นั้นทำไมถึงไม่ยิงไปที่หัวเลยล่ะคะ 7 นัด ลีก็ไม่ได้จะรุนแรงนะคะ แต่แค่อยากนำเสนออีกมุมหนึ่ง จบเรื่องเจคอบเบลกแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันเรื่องของความบิดเบี้ยวของสื่อหลาย ๆสำนักในอเมริกานะคะ เริ่มที่เรื่องรายงานข่าวของเจคอบเบลกรายงานข่าวหลายสำนักก็พาดหัวว่า พบเจอมีดหนึ่งด้าม แต่ยืนยันว่าเจคอบเบลกไม่มีอาวุธ รวมไปถึงรายงานข่าวของสำนักข่าวหนึ่งนะคะ ที่ไปรายงานการชุมนุมประท้วงที่เมือง Kenosha แบบว่ายืนประกาศข่าวอยู่แล้วข้างหลังเห็นเป็นทะเลเพลิง แล้วก็มีผู้คนวิ่งชุลมุนวุ่นวาย แต่สื่อก็สามารถรายงานได้นะคะว่า ถึงแม้ว่าข้างหลังจะมีไฟลุก แต่การประท้วงชุมนุมที่นี่ก็ถือว่า peaceful หรือว่าสงบสุขนะคะ ส่วนเรื่องของชายนิรนามที่เมือง Kenosha นั้นก็ถูกสื่อบิดเบือน จนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงของความเป็นจริงเลยนะคะ ข้อมูลที่ลีไปเห็นมา ก็ไม่ได้มาจากสำนักข่าวไหนทั้งสิ้นนะคะ เป็นคลิปภาพวิดีโอจริง ๆ ที่มีคนไลฟ์สด แล้วก็บันทึกภาพไว้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ถ้าเล่าไปคนอาจจะไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าแตกต่างจากที่สำนักข่าวทุกๆสำนักข่าวรายงานโดยสิ้นเชิง เรื่องจริงก็คือมีชายอายุ 17 ปีคนหนึ่ง เราจะใช้นามสมมุติว่านายคอนะคะ นายคอในวันเกิดเหตุ เขาไปทำการคุ้มกัน local business แห่งหนึ่งในเมือง Kenosha นะคะ จากการชุมนุมประท้วง และนายคอเขาก็มีอาวุธอยู่จริงนะคะ ซึ่งอ้างว่าเอาไว้ใช้ปกป้องตัวเอง แล้วก็ ปกป้องผู้บริสุทธิ์จากการชุมนุมประท้วงนะคะ แล้วเราจะตัดภาพไปที่ระหว่างที่นายคอเขากำลังเดินอยู่ที่ศูนย์ขายรถยนต์แห่งหนึ่งในเมือง Kenosha ซึ่งห่างจากที่ที่นายคอควรอยู่ไปประมาณ 4 บล็อก แล้วก็ไม่รู้นะคะว่านายคอเขาไปทำอะไรตรงนั้น แต่ระหว่างที่นายคอเขากำลังเดินอยู่ในวิดีโอนะคะ ก็จะเห็นว่ามีคนวิ่งไล่นายคอมาแล้วก็ปาอะไรบางอย่างใส่นายคอนะคะ หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังหนึ่งนัด ซึ่งในวิดีโอก็จะเห็นชัดว่านายคอไม่ได้เป็นคนยิงปืนนัดแรกนะคะ เพราะว่านายคอเขากำลังวิ่งหนีคนที่กำลังปาอะไรใส่เขาอยู่ นายคอเขาก็วิ่งไปที่ตรงหลังรถนะคะ แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีก 3 นัด แล้วก็มีคนถูกยิงล้มลง ซึ่งคาดว่านายคอยิงใครคนหนึ่ง นายคอเห็นว่าตัวเองยิงคนได้รับบาดเจ็บก็รีบหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองโทร 911 เพื่อแจ้งตำรวจมอบตัวนะคะ แต่ระหว่างที่กำลังโทรศัพท์อยู่ ก็มีคนวิ่งไล่นายคอไม่หยุดนะคะ เราก็จะตัดภาพไปที่อีกวิดีโอวิดีโอหนึ่ง นายคอเขากำลังวิ่งหนีคนกลุ่มใหญ่เลยทีนี้ประมาณหลายสิบคน ซึ่งเหตุการณ์ก็จะคล้ายๆกับที่เวลานักเรียนช่างยกพวกตีกันที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น1ต่อหลายสิบ ระหว่างที่วิ่งหนีอยู่ นายคอก็ถูกผลักล้มลงนะคะ จากด้านหลัง แล้วหนึ่งในคนที่วิ่งไล่ก็เอาสเก็ตบอร์ดเตรียมที่จะมาฟาดตรงหน้าของนายคอ และคนอีกหลายสิบนะคะ ก็เตรียมที่จะลุมกระทืบนายคอ แล้วก็มีคนหนึ่งมุ่งมาที่นายคอนะคะ พร้อมกับถือปืนสั้น หลังจากที่นายคอล้มลง จึงยิงปืนใส่คนที่ถือสเก็ตบอร์ดจะมาฟาดตัวเอง แล้วก็คนที่ถือปืนสั้นที่กำลังจะมายิงนะคะ เราจะตัดภาพไปที่อีกวิดีโอหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นภาพของรถตำรวจกำลังวิ่งเข้ามาในถนน และนายคอก็ ยอมนะคะ ยกสองมือขึ้น เพื่อแสดงว่าจำนนและก็เดินเข้าไปที่รถตำรวจนะคะ แต่ว่ารถตำรวจทุกๆคันก็วิ่งผ่านหน้าของนายคอไปนะคะ หลายๆสื่อก็เอาข่าวตรงนี้ค่ะ ไปเล่นบอกว่าทำไมถึงไม่จับคนขาวทำไมถึงจับแต่คนดำซึ่งความเป็นจริงก็คือณตอนนั้นตำรวจเขาก็เพิ่งมาถึงที่เกิดเหตุนะคะ เขาไม่รู้หรอกค่ะว่านายคอเป็นใครเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาจึงขับรถผ่านหน้านายคอไปนะคะ สรุปเหตุการณ์ตอนนี้ก็คือทุกสื่อนะคะ เล่นข่าวว่านายคอถูกจับข้อหา first degree murder หรือว่าฆ่าคนตายโดยเจตนา แต่ถ้าเห็นภาพในวิดีโอเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัยการตำรวจหรือว่าทนายต่างๆ ไม่สามารถสรุปได้นะคะว่านายคอฆ่าคนตายโดยเจตนา เพราะว่าในทุกๆวิดีโอ ทุกๆคลิป นายคอเขากำลังวิ่งหนีคนอยู่นะคะ ที่กำลังจะมาทำร้ายเขา และนายคอถึงจะยิงคนก็จริง แต่น่าจะเป็นการปกป้องตัวเองมากกว่านะคะ แทนที่จะเป็นการฆ่าคนโดยเจตนา ก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเมือง Kenosha ที่ไม่มีสื่อไหนรายงานนะคะ หลังจากที่ลีได้เห็นภาพเหตุการณ์จริงจากวิดีโอนะคะ ลีก็รู้สึกโมโหนะคะ ที่โดนสื่อหลอก แล้วก็รู้สึกโมโหแทนนายคอที่โดนสื่อเล่นข่าวซะทำให้กลายเป็นผู้ร้ายระดับชาติซะงั้น ส่วนจุดประสงค์ของการนำเสนอเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเมือง Kenosha ในคืนนั้น ก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงข่าวสาร ที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่ข่าวสารที่ถูกใส่สีตีไข่บิดเบือนจากสื่อต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ยิ่งการเลือกตั้ง 2020 ใกล้เข้ามาเท่าไหร่ สื่อก็จะยิ่งเล่นข่าวแบบนี้มากขึ้นเท่านั้น ลีก็อยากจะขอให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติ และอย่าถูกสื่อชักจูงให้เกลียดใครโดยไร้เหตุผลนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าวการซ้อมรบของจีนในทะเลจีนใต้ ที่ระหว่างที่จีนซ้อมรบอยู่นั้น ก็มีเครื่องบินสอดแนม U2 ของสหรัฐบินเข้ามา ทางด้านประเทศจีนก็กล่าวหาว่าการบินเครื่องบิน U2 ของสหรัฐในระหว่างที่จีนกำลังซ้อมรบอยู่ ถือว่าเป็นการบั่นทอนความสัมพันธ์และส่งผลต่อความเชื่อใจระหว่างจีนสหรัฐ ทางด้านกรุงวอชิงตันก็บอกว่ากองบินสอดแนมของสหรัฐจะปฏิบัติภารกิจการบินในน่านฟ้าสากลอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว และการบินของเครื่องบิน U2 ก็ไม่ได้ทำผิดกฎอะไร ส่วนนักวิเคราะห์หลายท่านในจีนก็ออกมาให้ความเห็นนะคะว่าสหรัฐจงใจที่จะใช้เครื่องบิน U2 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่เก่าแก่ และอินฟราเรดของจีนสามารถจับได้ และก็กล่าวต่อนะคะว่าสหรัฐมีเครื่องบินล้ำสมัยมากมาย รวมไปถึงเครื่องบินที่พรางตัวได้ หรือมีเทคโนโลยีที่อินฟราเรดของจีนไม่สามารถจับสัญญาณได้ แต่ว่าสหรัฐจงใจส่งเครื่องบินรบรุ่นเก่าดึกดำบรรพ์ออกมา ยั่วยุจีนให้ถูกยิงตก เพื่อที่จะเป็นข้ออ้างในการทำสงคราม ซึ่งตามรายงานของสหรัฐนะคะ ก็ระบุว่าเครื่องบิน U2 เป็นเครื่องบินหนึ่งในรุ่นเก่าที่สุดของกองทัพสหรัฐ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็นกับโซเวียตยูเนียนในปี 1950 เครื่องบิน U2 สามารถบินได้สูงถึง 70,000 ฟุต ซึ่งสูงกว่าระดับที่ขีปนาวุธจะสามารถโจมตีได้จากพื้นดิน นอกจากนั้นในไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา เครื่องบิน U2 ก็ได้รับการติดตั้งระบบเฝ้าระวังนะคะ ที่สามารถส่องทางไกลได้หลายสิบไมล์ และมีระบบอินฟราเรดระยะไกล และก็เซ็นเซอร์ต่างๆมากมาย กลับมาที่ทะเลจีนใต้นะคะ ที่จริงเรื่องมันยาวมากๆ จะให้เล่ายังไงก็คงไม่หมดนะคะ แต่สรุปสั้นๆก็คือในไม่กี่ปีที่ผ่านมา จีนได้สร้างฐานมากมายในทะเลจีนใต้ รวมไปถึงฐานจอดเครื่องบินรบนะคะ ไว้ในทะเลจีนใต้ ซึ่งทะเลจีนใต้นี้ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการรบที่สำคัญมากๆ และในไม่กี่เดือนที่ผ่านมา จีนก็ได้ซ้อมรบในน่านน้ำทะเลจีนใต้อยู่หลายครั้งนะคะ ในวันจันทร์ที่ผ่านมาวันเดียว จีนซ้อมรบไปทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ในทะเลจีนใต้แล้วก็ทะเลป๋อไห่ และในวันพุธที่ผ่านมา จีนก็ทำการซ้อมรบอีกครั้งนะคะ ในทะเลเหลือง ซึ่งในช่วงที่เดือนที่ผ่านมานี้ จีนทำการซ้อมรบถี่มากๆอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ส่วนกองทัพสหรัฐก็ไม่น้อยหน้านะคะ มีการซ้อมรบเช่นกัน และล่าสุดได้มีการส่งเครื่องบินล่องหนติดระเบิดเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีไปที่ทะเลจีนใต้ โดยส่งเครื่องบิน B1 B2 ไปที่ฐานทัพดิเอโกกาเซียในมหาสมุทรอินเดีย และก็ที่ฐานทัพในกวมนะคะ และในวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา ทั้งเครื่องบิน B1 B2 ทหารเรือสหรัฐ Navy Marine รวมไปถึงเครื่องบินจากญี่ปุ่น ก็ได้ทำการซ้อมรบที่น่านน้ำอินโดแปซิฟิกติดต่อกันเป็น 24 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งการซ้อมรบครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพสหรัฐสามารถทำการยิงระยะไกลได้ และก็แม่นยำมากๆ และสามารถทำการยิงได้ไม่ว่าจะที่ไหนเวลาไหนนะคะ ทางด้านสำนักข่าวซินหัวของประเทศจีนก็ได้รายงานว่าในครึ่งปีแรกของ 2020 อเมริกาได้ส่งเครื่องบินรบมาที่ทะเลจีนใต้ถึง 2,000 ลำ หรือคิดเป็น 11 ลำต่อ 1 วัน ทางด้านผู้บังคับบัญชาการของ US Indo-Pacific ก็ได้ออกมาบอกว่าการซ้อมรบของอเมริกาในทะเลจีนใต้แล้วก็ในน่านน้ำอินโดแปซิฟิกนั้น ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่ทำมาหลายร้อยปีแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของไต้หวันเข้ามานะคะ ที่จีนอยากจะไปยึดการปกครองกลับคืนมา แต่ว่าล่าสุดสหรัฐอเมริกาก็เพิ่งได้ทำการขายเครื่องบิน F-16 ให้กับประเทศไต้หวันเป็นจำนวนทั้งหมด 66 ลำนะคะ ทำให้กองทัพของไต้หวันตอนนี้ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งถ้าจีนอยากจะไปยึดไต้หวันก็ควรจะทำให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานกองทัพของไต้หวันก็จะแข็งแกร่ง แล้วก็มีอาวุธสะสมมากมายกว่านี้ อาจจะทำให้จีน ยกพวกไปแล้วก็ยึดไต้หวันกลับคืนมาได้ยากขึ้น เรามาถึงข่าว stimulus check 2 นะคะ ล่าสุด Mark Meadows Chief of Staff จากทำเนียบขาว ก็ได้ต่อสายตรงถึง Nancy Pelosi แล้วก็คุยกันเป็นเวลาทั้งหมด 25 นาที ซึ่งก็เป็นการติดต่อกันครั้งแรกนะคะ จากที่ไม่มีการคุยกันของทั้งสองฝ่ายมาเกือบเดือน สรุปตอนนี้ทางเดโมแครตและทางรีพับลิกันเขาก็ยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสิ้นเชิงนะคะ ในเรื่องของ stimulus package ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณหรือว่าเรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะ โดยในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเดโมแครตได้เสนอ HEROS Act ออกมานะคะ โดยเสนอที่งบประมาณ 3 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ และภายหลังเพิ่มขึ้นเป็น 3.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนทาง Republican ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ได้เสนอ HEROS Act ออกมานะคะ โดยเสนองบประมาณที่ 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ และในไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ได้เสนอ Skinny Stimulus Package ออกมานะคะ โดยเสนออยู่ที่ 5 แสนล้านเหรียญสหรัฐ และในเมื่อวาน Nancy Pelosi และก็ Mark Meadows จากทำเนียบขาวเขาได้คุยกันทางโทรศัพท์ โดย Nancy Pelosi ก็ได้ยืนยันนะคะว่ายังไงทุกฝ่ายต้องมาเจอกับเดโมแครตตรงกลางก็คือ 2.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทาง Mark Meadows ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบนะคะ เราก็ต้องมาดูกันว่าทุกๆฝ่ายเขาจะตกลงกันได้เมื่อไหร่นะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้กำลังใจช่อง LEE USA Live ก็อย่าลืมกระหน่ำพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ แล้วก็กระหน่ำกดไลค์เข้ามาเยอะๆนะคะ ส่วนใครที่มาใหม่ และอยากติดตามข่าวสารบ้านเมืองอเมริกาที่มีประโยชน์รวบรัดประหยัดเวลาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดอัปเดตสำคัญๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย